สวัสดีครับ อยู่กับช่อง
ปกป้องแฟมิลี่ค่ะ
โอ้โห วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เออคาเฟ่หมาครับ
คาเฟ่หมา คาเฟ่หมา อ๋อ คาเฟ่แมว ดูสิ นี่ทางนี้ทางนี้ ไหน โอ้ ตรงนี้จะมีแนะนำชื่อน้องหมาอ่ะ มาอ่านดิพี่ป้องมาอ่านดิ
มูจี้ทอฟฟี่ ออกก้า
โอ้หลายเยอะเลย
บูบูตัน
มีแมวด้วยนะคะ มีแมวด้วย
นี่นี่ลอง
เดี๋ยวเราพาพาพามามีไปดูแมว
ลองสายดิ นี่ชื่อชี
แมวอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะ นี่ มีแมวอยู่ด้านล่างด้วย ตัวนี้ชื่ออะไรที่พี่ป้องดูอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ชื่ออะไรไม่รู้ น้องชื่ออะไรครับ อืม ไหนถามดูสิ ชื่อดำลง อ้ายก็เล่นกับป้องนะ พี่โปรดพี่โปรดระวัง นี่ไงนี่
อะไร
ไม่มีในรูปเหรอ เอ้า
เขาจะเอา
แมวอะไรอ่ะ
ไม่
ไก่ต้ม
ชื่อไก่ต้ม ชื่อไก่ต้ม
น้องชื่อไก่ต้ม นี่มีตรงนี้ก็มีหนึ่งตัว โอ้โห เด็กๆชอบมาก
ทำไมหนูมัน แล้วทำไมหนู
พี่ป้องระวังนะลูกระวังนะ
แมวตัวที่ไม่มีขนมันเหมือนเอเลี่ยนจังอะเอเลี่ยนแมว
เหมือนเลียนแมว
กล้าจับไหม
อ๋อ นี่เขาแอบอยู่ในนี้นะพี่โปรด โอ้โห นี่ มีอามีอาหารและเครื่องดื่มให้สั่งด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ถ้าสั่งครบสองร้อยห้าสิบบาท จะได้บัตรเข้าไปเล่นกับน้องๆหนึ่งใบ
อุ้ย
ซื้อซื้อแค่บัตรก็ร้อยอ่าซื้อแค่บัตรก็เก้าสิบเก้าบาท
ขนนิ่มมากใช่ตัวนั้นมันตัวนี้นิ่มมาก
พี่ป้องระวังระวัง
มันทำตาแบบนี้
ผลนิ่มมาก
มันมองด้วยทำตาแบบนี้แบบนี้
อืม หย่อมาก มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ มีตรงนี้ คนหล่อเข้ามาแอบอยู่ตรงนี้เองเหรอ ฮะ
ตอนนั้นเราแบบนี้แต่แมวก็ไม่กัดแก
อืม ในระหว่างเรามารออาหารและเครื่องดื่ม
ขึ้นไปก่อนแล้วเข้าใจไหม
นี่ ตรวจตรวจก่อนมีกำไรหรือยัง
มีแล้ว มีแล้ว
นี่เราต้องมีอะไร มีกำไรแผ่นดินมีหรือยังครับ โอ้โห
ไปนั่งอยู่ที่ตา
แมวมาเมื่อกี้
มาเช็ดมือมากินแล้วจะได้ขึ้นไปเร็ว
มาเช็ดมือก่อนนะ
แต่หนู เพื่อนมาค่อยกินได้ไหม
ๆฮะ เช็ดมือไป มามานั่งกิน
เขาอยากแผ่นดินกินอะไรครับ
เอาจิ้มเนี่ย
แผ่นดินกินอะไร ตอบมีก่อนว่าอะไร
อันนี้กินอะไรตอบมีหน้าเร็วๆ จะได้ขึ้น
รีวิวก่อนแผ่นดินกินอะไรครับ
ตอบ
อะไรอยู่ในมือ
เป็นไฟเป็นไฟ
โอ้โห
นั่งเลย ไม่ตอบไม่ได้ขึ้นไปกับเขานะ
เออดิดานั่งรอ ทีมงานเข้มแข็งในพวกนี้
เอาป้า
ไม่วางไว้ก่อน
ว่าเรานี่เสีย
โอ้โห ไปแล้ว แก๊งป่วนของเรา กลัวอะไร เออ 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 ว้าว เอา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  ไปนั่งเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ ไปขึ้นเก้าอี้แล้วเลย ขึ้นเก้าอี้ขึ้นเก้าอี้ มานี่มานี่มามีอุ้มมามีอุ้ม มามีอุ้ม จะได้ใส่ไหมล่ะกันเปื้อนเนี่ยโหดกันอยู่ พี่ป้องพี่ป้องมาใส่กันเปื้อนกับพี่ขนเขาจะได้ไม่ติดครับ แผ่นดินใส่เสื้อกับพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียม
อ้าว
อย่าเห่าเยอะเดี๋ยวเหนื่อย
มาทางนี้
แต่นี่มันเห่า
อืม เขาไม่กัดครับเขาเขารักเด็กอยู่
ไปหน่อย เห่าอย่างเดียวเหรอ
นะ
เห่าอย่างเดียวไม่กัด
ไม่กัดไม่กัดที่เขาสอบเขาชอบเด็กมาก
เขาอยากเล่นกับเด็กไงเขาก็ทักทายพี่ป้องพี่ป้องคุยกับ
น่าจะเด็ก
เฮียก่อนนี่ นี่โห รักป้อง
เดี๋ยวใส่ก่อนนะ
ใส่ใส่เสื้อกันเปื้อนลูก โปรดใส่เสื้อ
เล็กไปไหมเนี่ย อ่ะลองใส่
เออพอดีพอดีครับใส่กันเปื้อน
เดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยว
อ่าเนี่ยเนี่ย
แต่หนูกลัวหมาพิษบูมาก
อ่ะอยู่อุ้มแบบนี้ได้เก่งมากโอ้อย่าให้เขาหงายท้องนะ มาอีกแล้ว ออกมาอีกแล้ว
อ่าตัวชาวชาวดำนี่ถ้าเขาไม่ได้มาหาอย่าเดินไปใกล้เขานะครับเขาไม่ชอบให้จับเฉย
อ๋อ พี่ป้อง พี่ป้องตัวนั้นอย่าเดินไปหาเขานะถ้าเขาไม่เดินมาหาเราห้ามไปจับเข้าใจไหมครับ
ทำไมอ่ะ
อ่า เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบให้ใคร กลับไม่ให้มาอีกนะ นี่ไง
อยากขึ้นก็อีกับป้อน
นี่ไง ดูนี่ เขาไม่ทำอะไร เขาไม่ทำอะไรนั่งดู เห็นไหมนี่ เห็นเขานอนไหมนี่ อ๋อ พี่ยักษ์พี่ยักษ์
แม่ทำไมหมาตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ไปไหม เขาเรียกป้า ป้องเขาขยับออก ป้องขยับไปทางโน้น
รถรถรถ
อืมเราจะนั่งตักป้อง
อืม
โปรดโปรดอย่าทำเขา
อ๋อเขาเขาอยากเล่นด้วย
อยู่โชยุหิวพี่ป้องเหรอครับ
อันไหนชื่อบอนนี่
ลูก โปรดโปรด
เอาไปพูดหนีหนี ร้อนวันนี้อากาศร้อนมากหมาขอบเลย
โอ้โห ป้องอย่าไปยุ่งน้องนะ ลงมาข้างล่าง
เห็นนี่กลัว
แต่ดินกลัวเอาให้เขาสิครับ วางไว้ที่มือ วางไว้ที่มือเห็นไหมเห็นไหมเฮ้อเฮ้อ
น้ำลาย
น้ำลายเช็ดผ้ากันเปื้อนเสื้อตัวเอง เออเช็ด
แผ่นดินแล้ว
ป้องเห็นโรเจอร์ไหม
อ่ะหนูลองดูต้องใส่มือ
เอาพี่โปรดโปรดมามานี่ใส่กัน นี่ นี่โรเจอร์
ขอถุนหน่อย
แม่มือแม่มือ
เราจะกินเบา
นี่โรเจอร์เขาจะเลียอย่างเงี้ย อ้าว ต้องใส่มือแบบนี้ นะพี่โปรดบ้างตรงนี้โรเจอร์พี่โปรดเรียกเรียกโรเจอร์สิลูก แบมือลงมา
แต่นี่กำลังให้ตัวนั้นแต่ไอตัวสีเทาตัวนั้นโดน
ถอยไปอีกถอยไปอีก พี่ป้องต้องแบอย่างนี้ นี่ไงเรียกโรเจอร์ไป นั่งลงกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
แบบขอมือ ช่วยหนูด้วยตอนนี้หนูโดนหมา
โอ้โหฝาแฝดบูตัสกับ
ฝาแฝดฝา
โรเจอร์
ตัวนี้ก็ฝาแฝด
โอ้
ไม่ทำไมเขาตัดขนออกล่ะ
ลงขอมือเขา เก่งมาก นั่นแหละ
ขอมือ
เอามือออกก่อน
เดี๋ยวแล้ว
ป้องเอามืออันนี้ออกก่อน ขอมือ
มือ
แบมืออ๋อ นี่ตัวนี้เขาก็ขอมือเป็น
คืออะไร
อย่าเอามือจับดิ
เล่นได้กี่คนอ่ะ ได้เยอะ
เอาหัวขยับเข้ามาอีก ยกหัวขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น
เล่นไหม เล่นมีอีกอันนึงไหม
วาง เอ้ย เก่งมาก
ได้สูงแล้วแหละดีแล้ว